องชาติและเอกชาติไทยเป็นสัญลักษณของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยีตรงเคารพอรงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชษและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย